ใยกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาเมื่อท่านทราบว่าคณะกรรม
ท่านพลเอก ประพล อาจารย์นิดและทีมงานในขณะเดียวกันท่านมีข้อคิด แนะนำบอกกล่าวมอบหมายให้ท่าน รับผิดชอบ ด้านนี้ วันนี้
นางสิริสุขศรีราชค่ะปลัดอำเภอแทนท่านนายอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ครับผมธงชัย คีรีนาคแทนปลัดจังหวัดสงขลาครับ
ชนะครับ
ดรนพรัศดรหนึ่งท่านที่ท่านรู้จักเมื่อกี้ไปแล้วนี่หนึ่งท่านเดียวนั้นเนี่ยท่านมีความเห็นก็เชิญเข้ามาเชิญจากกระทรวงพลังงานนะครับท่านดรผู้หญิงที่เมื่อกี้เนี่ยก็ก็มาเป็นส่วนที่หลายท่านก็มาด้วยกัน
ที่ดินอนุกรรมาธิการครับ
ครับก็ กับท่าน ผู้แทนได้เปิด
จังหวัดสงขลาครับ
จะมีส่วนร่วมผมจึงได้รับฉันทานุมัติจากคณะ
ครับผมนายเกษมมิตรนา เครือข่ายเขา
หมายความว่า เป็นผู้ที่มีความรู้ได้
สวัสดีทุกท่านนะครับ
พลอากาศเอกอดิศักดิ์ ขำสนอเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการเรียนท่านประธานผมนายชัยวัฒน์ ศิรินุพงศ์รองผู้ว่าราชการ
เมธากุลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้วิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการตัวแทนผู้อำนวยการสำนัก
จากกลุ่มประมงพื้นบ้านครับ
ว่าทุกท่าน ได้เคย จัดเวทีอย่างนี้กันมาหลายครั้งเรามากันก็มีด้วยกันหลายท่านนะครับอย่างท่านอาจารย์นพ
ชาวประมงคนหนึ่งนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านพื้นบ้านจากอำเภอนะครับจุดประสงค์คือต่อต้านและคัดค้าน แล้วก็เปลี่ยนไปอย่างมากโดยชนิดที่ว่าชาวประมงไม่
ส่วนหมายถึงว่าต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ชาวประมงนะครับ แนวปะการังเทียมแต่ก่อนพวกผมนี่เคยตกเบ็ด อาชีพหนึ่งที่ชาวประมงมีรายได้คือ
นำมาเพียงแค่นี้ก่อนขอกราบขอบคุณครับ
ครับ